จังหวัดจันทบุรีเร่งประสานทุกหน่วยงานเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติภัยแล้งนะคะทำให้สถานการณ์ภัยแล้งในขณะนี้เริ่มที่จะคลี่คลายลงค่ะ
หลังจากที่จังหวัดจันทบุรีได้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติภัยแล้งรวมกว่า 9 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอมะขาม อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอสอยดาว อำเภอเขาคิชกูฏ อำเภอท่าใหม่ อำเภอขลุง อำเภอเนยอาม อำเภอแก่งหางแมว และอำเภอเมือง รวมเขตที่ได้รับผลกระทบ 52 ตำบล 398 หมู่บ้าน มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบ 49,893 ครัวเรือน 194,702 คน ยกเว้นอำเภอแหลมสิงห์ยังไม่ประกาศประสบภัยแล้ง แต่แนวโน้มได้ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ภัยแล้งได้ขยายพื้นที่กว้างขึ้น และส่งผลกระทบต่อประชาชน ทั้งเรื่องการอุปโภคบริโภค รวมไปถึงทางการเกษตร ทั้งนี้ทางจังหวัดได้ประสานงานกับท้องถิ่น เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้ง ให้เร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมทั้งได้ตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากส่วนใหญ่ชาวบ้านประกอบอาชีพทำสวนผลไม้ ซึ่งช่วงนี้ผลไม้เริ่มติดดอกออกผล จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำเพื่อบำรุงรักษาผลผลิตให้ได้คุณภาพตามความต้องการ ซึ่งในขณะนี้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆ เริ่มที่จะคลี่คลายลง เพราะด้วยแหล่งน้ำในจังหวัด อย่างปริมาณน้ำในเขื่อนพลวง เขื่อนคีรีธาน เขื่อนสันทราย ยังคงกักเก็บน้ำไว้ใช้เพียงพอ ประกอบกับทางด้านกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้นำคาราวานรถบรรทุกน้ำกองทัพเรือเข้าช่วยเหลือประชาชน มีการตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยในพื้นที่รับผิดชอบภายในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยแล้ง โดยการลงพื้นที่เข้าแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคแก่ประชาชน
ตอนแรกก็หนักใจนึกว่าโอ้โหจะแย่แล้วเพราะตอนนั้นก็ตุลามาถึงกุมภาไม่ตกเลยจนถึงวันนี้แต่ช่วงนี้ก็มีฝนมาหน่อยแล้วผมก็เรียนว่าอันที่หนึ่งน้ำในแหล่งน้ำดิบเราเนี่ยคีรีธานพลวงเนี่ยปาแกดเราพร้อม อ่างพระพุทธเรามีเพราะนั้นเราไม่กลัวถ้ามีน้ำเรื่องน้ำกินเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยเราได้กักไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมอันนี้เราใช้งบป้องกันไปแล้วประมาณ9ล้านบาทไม่ต้องห่วงปีนี้ผมคิดว่าน้ำพอนะครับแล้วก็ฝนเริ่มมาแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามจังหวัดได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นที่ทุกหน่วยงานได้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครอบคลุมทั้ง 9 อำเภอที่ประสบภัยแล้งอยู่ในขณะนี้